สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fokas Game Channel วันนี้นะครับทุกคน fokas อยู่กันในเกม Slendrina 2D นั่นเอง เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเข้าไปติดอยู่ในบ้านของ Slendrina นะครับทุกคนแต่เราไม่สามารถออกจากที่นั่นได้ เราต้องหนีออกจากที่นั่นให้ได้นะครับทุกคนและภารกิจของเราก็คือ เราต้องตามหาแฟนหรือแบบเพื่อนภรรยาของเรานะครับทุกคนที่ถูกขังไว้ในนั้นนะครับทุกคน <coughs> ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปอ่านเรื่องราวของในเกมกันเลย fokas ก็จะเลือกโหมด Easy นะครับทุกคนเพราะมันสยอง นี่เป็นเนื้อเรื่องนะครับทุกคน เรารับบทเป็นอเล็กซานเดอร์นะครับทุกคนแต่ fokas รู้แต่ชื่อนะ งั้นก็มาเลย เฮ้ย เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันเลิกงานอยู่แล้วทำไมแบบโห ฝนมันตกแบบนี้ ฉันต้องหาบ้านหลบแล้วล่ะ เฮ้ย นั่นมันบ้านใครกันน่ะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ผมขอมาหลบฝนหน่อย ไม่มีหรอก เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปในบ้านได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เห็นผี เฮ้ย เห็นผีด้วย ตรงนี้สำรวจได้ เฮ้ย มีกุญแจครับทุกคน อ๋อ ก็เข้าไปในนี้ได้ไหม โอ้โห มีรูป ดูดิ รูปแบบน่ากลัวมาก fokas ก็ไม่ได้รีวิวเกมหลายวันแล้วนะครับทุกคนไม่เจอกันนานแล้วด้วย ไปดูกันเกมสยอง ชึบ เป็นห้องมีนาฬิกาด้วยครับทุกคน นาฬิกาทำอะไรได้ไหม นาฬิกามีเลข7เฮ้ย ไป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  ไปไปกันต่อ ห้องนี้เข้าได้ มีกล่องด้วย กล่อง เฮ้ย เฮ้ย แมวที่ไหน เจอแมวครับทุกคนแมวดำด้วย แมวของใคร เฮ้ย ตรงนี้มีตู้ เปิด เจอกุญแจ โอเค นี่ล่ะ อ๋อ ห้องนี้ต้องใช้กุญแจเปิด โอเคครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ที่หน้าต่างตรงเนี้ย หวัดดี เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย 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 หน้าต่างปิดเองได้ครับทุกคน โอเค วันนี้ fokas ก็พูดไม่ค่อยเสียงดังหน่อยนะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย มีคุณยาย นี่มันรูปของคุณยายแกรนนี่ครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มีปุ่มด้วย เปิดได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย โอเค ตอนนี้ fokas เริ่มขนลุกแล้วนะครับทุกคน ขวาน เฮ้ย ตรงนั้นมีประตู ประตูครับทุกคน ไป เอ้า เฮ้ย อ๋อ เราไม่รู้ตกมาที่ไหนนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มีกะโหลกด้วย กดได้ไหมที่กะโหลก เฮ้ย กะโหลกกดได้ หัวหลุด โอเคครับทุกคน เราได้ค้อนมานะครับทุกคน ค้อนทุบตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ จากนั้นเราก็มุดเข้าไปครับทุกคน เฮ้ย ตุ๊กตาแอนนาเบล เฮ้ย หวัดดีเจ้าตุ๊กตา เปิดตู้ เฮ้ย หลังตุ๊กตามีเลข เฮ้ย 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 วันนี้ fokas พูดไม่ค่อยเสียงดังนะครับทุกคน ถ้าใครไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะ อ้าว ขวาน <coughs> ไป มีห้องประตู ห้องไหนวะ เฮ้ย ไฟดับครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย I see you เฮ้ย มันเห็นเราอะ อุ๊ย ไม่ต้องมาขนาดนั้นก็ได้ ตกใจ บอกเลยว่าอย่ามา ตรงนี้เปิดได้ เราก็เปิดไว้ก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเราไปไขประตูนี้ ชึบ เฮ้ย มันมีฟิวส์ที่ขาดหายไปครับทุกคน เป็นฟิวส์แบบไฟฟ้านะ โอเค เราต้องไปหาฟิวส์นะครับทุกคน ห้องไหนวะ ห้องนี้เข้าแล้ว ไปห้องนี้กัน <coughs> ชึบ เฮ้ย ใช่ มีเลข 5 แล้วนี่คืออะไรอะ รู้สึกว่ามันจะเป็นลิฟต์นะครับทุกคน แต่เราลงไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีพลังงาน ไม้เอาออกได้ เฮ้ย เราขึ้นมาชั้นใต้ดินครับทุกคน เฮ้ย ตรงนี้ มีเลข 4 my god เก็บ มันก็ขึ้น เฮ้ย เหมือนกับจะเจออะไรเลยอะ ไป ดูต่อ มีห้องหลายห้องเลยครับ เฮ้ย นี่ไงทุกคน เป็นรหัส ชึบ แล้วก็กดรหัสเลยนะครับทุกคน 2475 ชึบ เฮ้ย ได้ฟิวส์มา เก็บฟิวส์ เก็บฟิวส์ครับทุกคน จากนั้นเราลงไปชั้นใต้ดิน แล้วก็ไปเอาฟิวส์ใส่นะครับทุกคน ขนลุกมากๆ มีอะไรมาไหม โอเค นี่ห้องไง ห้องลิฟต์ จากนั้นเราเอาไฟไปใส่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มาอีกแล้วนะเจ้าสแลนเดน่า ไปห้องนี้ ไปอีกห้องหนึ่ง ตอนนี้ fokas ขนลุกมากๆ เลยครับทุกคน โอเค เอาฟิวส์ใส่ จากนั้นไปห้องนี้ ไปห้องที่มีลิฟต์นะครับทุกคน โอเค ลิฟต์ ชึบ โอ้ย เห็นชะตากรรมเลย นี่มันคุกใต้ดินชัดๆ เก็บเชือกได้ ตรงนี้ เปิดประตู เฮ้ย มีหลายห้องอ่ะ เปิดประตูดิ เฮ้ย ตรงนี้มีกองหินนะครับทุกคน แต่เราผ่านไปไม่ได้ เราเข้าห้องนี้ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ กดดู กดได้เหรอ รู้สึกว่าเราต้องเอาแบบเชือกเหรอ เชือกใช่ไหม อ๋อ เอามาใส่กันแล้วก็กด จากนั้นมันก็ดึงท่อมาให้เราครับทุกคน แล้วก็เข้าไปในท่อ ชึบ เจ๋ง เอาเข้าไปห้องนี้ ห้องนี้เข้าได้ เฮ้ย เข้าไม่ได้ เฮ้ย แล้วนี่ห้องอะไร เฮ้ย ประตูเปลี่ยนอ่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย กลางคืนอยู่เลย กุญแจ แล้วตรงนี้ลงไปได้ไหม เฮ้ย ขนลุกมากๆ ครับทุกคน fokas ขนลุกแล้ว ดูดิ โอเค โอเค ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ตกใจ มันมาอีกแล้วครับทุกคน สแลนเดน่า ห้องนี้ เฮ้ย มันเป็นห้องกับดักครับทุกคน เฮ้ย และดูจากเลือดรู้สึกว่ามีคนผ่านมาไม่ได้นะครับทุกคน เข้าไป ชึบ แล้วก็ค่อยๆ ผ่าน อ้าว ขวาน คึด ซ้ำสอง เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ห้องไหนอีกอะ เฮ้ย มันล็อกครับทุกคน ไปห้องนี้ เข้าได้ไหม เฮ้ย มีปุ่มให้กดครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตุ๊กตาแอนนาเบล ห้องนี้ล่ะ ได้กุญแจครับทุกคน ห้องนี้เข้าได้ไหม เฮ้ย เป็นกับดักอีก แล้วห้องนี้ล่ะ เฮ้ย ไอ้ตุ๊กตาบ้า นี่ฉันไม่หลงกลหรอก เอาไม่ใช่ ห้องนี้ครับทุกคนที่มันล็อก นี่ ชึบ ห้องอะไรอะ เฮ้ย มันมีบันไดลงไปอีกครับทุกคน นั้นลงไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ทำไงอะ อ๋อ กดที่ตัว นี่ เป็นไง โดนหมัดต่อยเละเลย ได้กุญแจมา เฮ้ย และนี่คืออะไรอะ เป็นสี่เหลี่ยมมีจุดเลือดด้วยครับทุกคน ให้เราหมุนเหรอ อ๋อ รู้สึกว่าเราจะให้หมุนนะครับทุกคน โอเค เฮ้ย ห้องนี้ห้องอะไรอะ หรือว่าต้องใส่รหัสเหรอ ใส่รหัส ยังไงอะ อ๋อ ที่ประตูครับทุกคน ชึบ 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 ได้กุญแจมาครับ ชึบ เก็บกุญแจมา เอาอีก เดี๋ยว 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 เก็บกุญแจก่อน ชึบ <coughs> ได้กุญแจครับทุกคน ชึบ จากนั้นเราเอากุญแจไปไขห้องนี้ครับทุกคน ชึบ แล้วก็เข้าไป เอา เฮ้ย เอาห้องเดิม เฮ้ย กดได้ เฮ้ย ข้างหน้าของเราอะไรครับทุกคน เฮ้ย มีหนู เออ อ้าว รู้สึกว่ามันจะเป็นสารพิษครับทุกคน หนูตายเลย เราเข้าห้องนี้ เฮ้ย <sighs> เกือบตาย เฮ้ย มันมีท่อให้เก็บ เอาท่อไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องเอาท่อไปใส่ตรงนี้ครับทุกคน แล้วก็ อ้าว แล้วมันไปทางนั้น เราจะไปยังไงอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันไปทางนี้ ชึบ เฮ้ย มีอะไรด้วย กดเหรอ เฮ้ย แมงมุม มีไม้ ไม้ไว้ทำอะไร ไม้ไว้เหวี่ยงครับทุกคน ไว้ฟาดหัว นี่มาเลย ผีไม่กลัวแล้ว เอาไม้นี่แหละฟาด เฮ้ย รู้สึกว่าเราต้องไปสู้กับคุณยายแกรนนี่นะครับทุกคน ไป ต้องลุย ลุยอย่างเดียว มาเลย แกรนนี่ก็ไม่กลัวแล้ว นี่เป็นไง บอกแล้วยายแกนี่ก็ไม่กลัว ไป เราได้กุญแจห้องคุกมาครับทุกคน เฮ้ย เจอคุกแล้วครับทุกคน เฮ้ย ชึบ ว้าว เฮ้ย แล้วนั่นใครน่ะ หวัดดี คุณเป็นใครครับ เฮ้ย มีไฟแช็ก หวัดดี เฮ้ย เขาเป็นใครอ่ะ คุณโอเคไหม เฮ้ย ช่วยฉันด้วย คุณเป็นใครอ่ะ โอ้ รู้สึกว่าเขาจะติดอยู่ในนี้เหมือนเรานะครับทุกคน เขาชื่อว่าอาลิเซีย อ๋อ นั้นเราก็ไปช่วยเขาใช่ไหมครับทุกคน คนนี้ใช่ไหม โอเค แล้วเราต้องหนีจากที่นี่ด้วยครับทุกคน เฮ้ย โห มาตอนไหนไม่มา เฮ้ย มีห้องไหนอะ เฮ้ย เจอกุญแจ <coughs> โอเค เฮ้ย มีกล่องเต็มเลยครับทุกคน เฮ้ย
ไม่เอาเว้ย
นี่มันระเบิดครับทุกคน รู้สึกว่าเราจะใช้ระเบิดระเบิดที่นี่ได้ครับทุกคน เก็บมา เอ้า เฮ้ย ใส่ จึ๊บ ออกจากตรงนี้ ออกจากตรงนี้ เฮ้ย ในป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ บัม ว้าว รู้สึกว่าเราจะหนีจากที่นี่ได้แล้วครับทุกคน เอาไฟฉายทิ้งเลยครับทุกคน ไป เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ฉันจะไม่มีวันให้แกได้หนีแน่ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม Slendrina 2D นะครับทุกคน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ fokas และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ของ fokas แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย